บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้านางสาวปริตาพิเภก ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราขันฉันตุ เทวตาสัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตา สุนันตุ สักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขระตะเถจันตะลิเขวิมานี ทีเปรัตเถ จะคาเมตารุวนะขหเน เคหาวัตุมหิเหเต ภูมิมาจยันตุเทวาชลทะละวิสามี ยักขคันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิวรจะวะนังสวะสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกาโลอยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะอัตโขจตุนัง สุทธาวาสกนิกายะกานังเทวานังเอตทะโห อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติปตตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆัจจะยันนูนะยะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกาเมยะยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิง เทวกายาสมคตาอาคะตัมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิตัตระภิกขโวสมาทะหังสุงจิตตะจิตตังอัตโนอุชุกะมะกะสุงมะกะสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยารักขันติปัตติตา ปฏิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจมะเนนะชาเตรัญจะ รันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุ ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนยะภิกขุสังฆจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปารมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตคะ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเอเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังนะมะมะนะสิกะโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขภิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะจะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาต ทัสสิตาเยสิตาคิริกัปพรังปหิตาตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะลัสสัต สัตละลีนา โลมะหังสาพิสัมพุโน โอทาตมะนะสา สาสุทธาวิปัสสนะมะ นาวิลาพิยโยปัจจสเต ยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธสะศาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสนังอัปปเกอเปเกสตะสตะมัตถังคุง สหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา นะมัตถักสุง มัตถสุง อเปเกนันตะมัตถขุงทิสาสัพพาภุชาอหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสนิรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาขิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหหิโกเวปุลสสะนิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยะขานังปะริรุปาสติ กุมพิโรราชคหหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณัจจะทิสังราชาวิรุฬโห ตปัสสาสติกุมภัณฑันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรจะทิสังราชากุเวโรตปะ สาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทธิสังตถรัตโถทักขินีนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายากุเทนะถุเวเทนะถุวิทูจวิทุโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินตุคันทุนิคันทุจะนะปะนาโถโอปมัจโยจะเวทะ เทวสูโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะเจวะติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชูภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอทาคูนภสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคูสหยาพิติยติภิยมุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง <coughs> เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิ ชาปัก ขิวิสุทธจักขู เวหะ เวหายสาเตวะ <coughs> วนามัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเสเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังจิตาวชิรหัตเถนะ สุมุทธังอสุราสิตาภาตะโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุปุตตานังสัพเพเวโรจนามากาสันนยหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอโปจเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณิกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตสัทธากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุรสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทพลหากาวะสูนังวะวาสโวเศโถสักโกปาคะปุรินทโทสัทธเสเตสตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพพสินินิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัตตจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทะเสเตสตถากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวานสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสสิโนทัสสิเตสสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหาโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทาสทามัตตาหารัคชามิสกาจะยสสิโนทะนะยังอาคาปชุโนโยจิสาอภิวัสติทเสเตสตถากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสสิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปริมิตาทเสเตสตถากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทธเถเตนิเทวนิกายาสัพเพนนัตตวันนิโนนามันวะ เยนะอาคัจฉุงเยจันเยทสิสาสหปวุตตทาชติมัคคีลังโอคตินนะมะสานาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยอยสเสโสทเสตถะสเตตถะอิสราอาคูปัญจ ปัญเจกวะสวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาทิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมรเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะถะพัทธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริเทปริวาเรทะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติ ตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินาตะละมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ชะโต ตะโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สสเนระเต มะระเสนา ภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอัตตปะกะ ปะมะกะรุง สตุวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชยุง สัพเพวิจิตะสังคามา ภยาตีตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ